วมปูโค วินทามไว้ทามไว้เอกาภูโล
จะ
วินทามไว้ทามเอมีมพาโพตูจักตุง
เรียบร้อยโล่งด้วยนะมึง
วันนี้เค้าจะอยู่กับเธอจนจบสตรีมเลย
สวย <laughs> ลุมมัน ลุมเซิงมัน เออยิงยิงฝั่งคนนั้นก่อนเออยิงฝั่งคนนั้นแหละ สวยสวยสวย เจ็บจริงโจ้ มาจากไหนวะเนี่ย <laughs> ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์กับมันอะ คือที่ผมต้องแบบตั้งไอวอลให้มันชนอะคือผมต้องเสี่ยงนะ ถ้ารถมันไม่เกี่ยวผมปิวนะ แจ๋วนี่แหละเป็นไปตามแผน ไม่โดนเกี่ยวปิวเว้ยเอาว่ะ พ่อดาวไอคิวเขาแบบ ฉลาดหลักแหลม เป็นไปได้ไงหนูสวยจ้า สวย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 โอ้ยข้างหน้ามีคนครับข้างหน้ามีคนครับผม สวยสวยสวยขับรถกันตึมขับรถกันตึมแก้ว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  ไปขี่รถนุ่นเดี๋ยวจะมอเตอร์ไซค์เอง สวยสวยขวาไม่มีคนครับส่วนขวามีคนครับเอาเลยครับเอาเลยเออเอาเลยอุ้ยบูมสวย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 เลิศเลิศเลิศ perfect เออมันต้องชนอย่างนี้ดิหวะ แก้ว <laughs> ชิลแล้วกูเกมเนี้ยไม่ต้องทำอะไรแล้ว โสดนะแต่มีแฟนคลับอะ <laughs> ตึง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  เออชนมันแม้ชนมันแม้ชนมันตะเปียงชนโลดชนโลด โอ้ยรถตีนะเฮ้ยเออ เออชนมันชนมันคนเอาไม่อยู่สวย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 เรียบร้อย แก้วเอาเลยน้องเอาเลยน้อง ไม่ต้องลำบากแบบใช้ไอวอลไม่ต้องยิงเปลืองกระสุนชิลฮะ เอาเลยเอาเลย เออเอออ๋อยัง แบกไปเลยแบกไปแบกไปเรื่อยๆเลย โอ้ยร้องโอ้ยโอ้ยแล้วร้องโอ้ยโอ้ยแล้วร้องโอ้ยโอ้ยแล้วเอื้อเอื้อแล้วเอื้อเอื้อเออนอนต่อ สวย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 ยัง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  เฮ้ยอย่าชนมันดี ใจเย็นมันมีลูกซองระวัง ขวามีตัวนะขวามีตัวนะ ผมมี sixth sense ไง เหลือห้าตัวแล้วเหลือห้าตัวแล้ว เฮ้ยเอ้ยระวังนะระวังนะ เจ็บนะเจ็บนะ ลืมตาดีกว่าเดี๋ยวกูตาย สวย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 เอาเลยเอาเลยเอาเลย เฮ้ยลงความลงความลงความ ตัวเก้าหนึ่งหนึ่งโอ้โหเรียบร้อยปิวไปหนึ่งสวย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  <laughs> เอาเลยครับเอาเลยครับ รู้สิว่าแบบใครจะทนหมอกได้กว่างั้นโอ้ยเรียบร้อย <laughs> แกไม่ลงอ่ะไม่ลงอ่ะมีคนขับให้แล้วเกมนี้สบาย เกมนี้ไม่ต้องทำอะไรอ่ะอยู่ก็ติดหนึ่งในสาม <laughs> อืมสวยครับ ขับพยายามอยู่ให้กลางวงนะ <laughs> ถอยถอย <laughs> เว้ยโทษดีอยู่ในวงว่ะเพื่อนโทษดีว่ะ <laughs> ชิล เซฟครับช็อตนี้ เป็นไปตามแผนอายุสามร้อยหนึ่ง ที่หนึ่งเฉย ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ มีคนแบกครับมีคนแบกแก้ว <laughs> สวย